ค่ะ หวัดดีเอฟซีทุกๆ ท่านทุกๆ คน มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกแล้วตอนค่ำๆ เนาะค่ะ พบพ้อกันตอนค่ำๆ เนาะค่ะ มื้อนี้มีแนวทางดีๆ ของปู่สามเงาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมาเว้าให้เอฟซีฟังตอนค่ำๆ เพราะว่าแม่ตุ้ยเพิ่งเห็นไลน์ค่ะ หมอรวยส่งไลน์มาให้แต่โดนแล้ว แต่ว่าแม่ตุ้ยบ่ได้เช็คไลน์ ก็เลยหัวแต่เห็นค่ะ หัวแต่สิได้มาถ่ายทำให้เอฟซีเบิ่งเนาะ ค่ำปานใดแม่ตุ้ยก็สิลง ว่าแต่เลขบ่ทันออกค่ะ ว่าแต่ลงทันเวลา เขาเจ้าส่งมาให้แล้วบ่ลงก็สิเสียน้ำใจเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นแนวทางของปู่สามเงาเนาะค่ะ ปู่สามเงา เพิ่นก็มีแนวทางดีๆ มาฝากทางช่องเฮา สองช่องทาง ช่องหมอรวยปันโชค แม่ตุ้ยรวยรายวันเนาะ เพิ่นก็ส่งมาให้ทุกจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ เป็นเลขเพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ แม่ตุ้ยก็บ่ค่อยได้เช็คไลน์ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ถ้ายุ่งยาก เพิ่นว่าลง ส่งให้แล้วก็บ่เห็นลงจักเทื่อว่าซั่น แม่ตุ้ยก็เพิ่งจะไปเช็คเบิ่งไลน์อยู่ ขอโทษขออภัย ก็ลงให้คือเก่าเนาะค่ะ ช้าบ่เร็วก็ลงคือเก่า ซื้อทันคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มีแนวทางดีๆ ของปู่สามเงาค่ะ ปู่สามเงานี่เพิ่นก็ให้วิ่งบนวิ่งล่างเนาะค่ะ เพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่าง ของงวดที่ผ่านมาค่ะ ของวันที่ 10 ค่ะ เพิ่นให้วิ่งบนล่าง วิ่งบน 8 ล่าง 5 เข้าเลขวิ่งเพิ่นค่ะ งวดผ่านมามันออก 18 ค่ะ เข้าเลขวิ่ง ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะ เข้าเลขวิ่ง 8 เนาะค่ะ เลขออก 18 ของวันที่ 10 ค่ะ งวดของวันที่ 13 ค่ะ งวดของวันที่ 13 เพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างคือเก่าเนาะ ก็มีเด่นนำเนาะค่ะ ของปู่สามเงา มักตัวใดก็คัดสรรเอาเด้อค่ะ หรือว่ามันเข้ากับความฝันเฮา หรือว่าของอาจารย์ใดท่านใด เฮาไปคัดสรรเลือกใส่กันเอา เฮามักตัวใดเฮาก็จั่งเลือก อยากหลายตัวจักหน่อยค่ะ บางเทื่อเอฟซีก็ทุนบ่หลายก็เลือกเอาค่ะ อันสิซื้อไปหมดเฮาก็สำหรับผู้ทุนน้อยเนาะค่ะ สำหรับผู้ทุนหลายเพิ่นก็สิซื้อไล่ไปหมดโตเนาะค่ะ ของปู่สามเงามื้อนี้เพิ่นให้มาค่ะ ก็สิมี วิ่งบน 6 วิ่งล่าง 2 เด่น 3 เลขสามตัวก็ 238 836 039 ตัวรองก็ 248 446 049 สองตัวบนก็ 38 36 39 ล่าง 12 14 40 ค่ะ ก็เลขหลายตัวเนาะค่ะ คันนั่นก็คัดสรรเอาสำหรับผู้ทุนน้อยค่ะ สำหรับผู้ทุนหลายเพิ่นก็ส่ำนี้เพิ่นก็บ่ว่าหลายค่ะ เพิ่นก็สิไล่ไปหมดล่ะค่ะ สำหรับผู้เพิ่นมีทุนเนาะค่ะ สำหรับผู้ทุนน้อยก็คัดสรรเอาเด้อค่ะ เฮามักตัวใดเฮาก็ไปคัดเปรียบเทียบใส่หลายๆอาจารย์ใส่กัน มักตัวใดก็คัดสรรเอาค่ะ เลขปู่สามเงาเนาะค่ะ ปู่สามเงา ลงให้คือเก่าค่ะ ว่าแต่บ่เลยเวลาเลขออกค่ะ ค่ำปานใดก็ลงให้คือเก่าค่ะ เพิ่นส่งมาให้แล้ว เฮาก็ต้องลงให้เพิ่นเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียน้ำใจสำหรับผู้ส่งมาให้ ส่งมาให้แล้วบ่ลง เพิ่นก็งวดหลังอีกเพิ่นก็บ่ส่งมาให้แล้วเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ก็สิว่าแม่ตุ๋ยคือลงค่ำแท้ เพิ่งไปเช็คลงไลน์ เพิ่งเจอไลน์ เพิ่งเห็นเนาะค่ะ เพิ่งเห็นก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ซื้อทันคือเก่าเนาะค่ะ ปู่สามเงาค่ะ เอฟซีท่านใดผู้ใดโชคดีกับอาจารย์ใด หรือว่ามีโชคกับอาจารย์ใด อยากสนับสนุนอาจารย์ เพื่อว่าเพิ่นจะได้มีกำลังใจ คำนวณเลขเด็ดๆมาให้เฮา ก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ สองช่องทาง ติดต่อหมอรวยหรือว่าจะติดต่อแม่ตุ๋ยก็ได้ เบอร์โทรแม่ตุ๋ยก็ 065-090-3848 เด้อค่ะ ไอดีไลน์ค่ะ 194888 A เล็กค่ะ แม่ตุ๋ยก็สิลงใต้คอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่ง เอ้ย ใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งเด้อค่ะ ห่าลางคนก็สิเว้าไวจำบ่ทันเนาะค่ะ ก็สิลงหม่องคลิปให้ค่ะ ส่วนมากแม่ตุ๋ยก็พยายามมันเอาลงคลิปให้อยู่ค่ะ เบิ่งในคลิปก็จะเห็นเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไอดีแม่ตุ๋ยเด้อค่ะ ปู่สามเงาค่ะ เพิ่นให้มาด่วนด่วน วิ่งบนวิ่งล่าง เด่น มีฮอดเลขเด่นค่ะ เอาไปคัดเด้อค่ะ ออกตัวใดก็บ่ฮู้เนาะว่ามันจะออกตัวใด อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ เฮาก็ ซื้อก็อย่าลงทุนหลายค่ะ ซื้อพอได้ฟัง เฮาลงทุนหลาย คันมันออกมามันบ่ เฮาบ่ถืก เฮาบ่มีดวง เฮาก็เสียเงินหลายเนาะค่ะ ก็ซื้อน้อยๆ 5 บาท 10 บาท คันเฮาถืก เฮามีทุนแล้ว เฮาจั่งค่อยหยับขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ คันเฮาสิไปซื้อหลายๆ หนักๆ ถ้ามันพลาดมา เฮาก็สิเสียใจเนาะค่ะ ซื้อหลายๆ ค่ะ มีทุนหลายก็บ่เป็นหยังค่ะ สำหรับผู้ทันมีทุนเฮาก็ค่อยซื้อ ตัวละ 5 บาท 10 บาทไปก่อนค่ะ พอมีทุนแล้วเฮาจั่งค่อยหยับขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ สำหรับการซื้อเลขเนาะค่ะ บางคนไปทุ่มหนักๆ ออกมาก็บ่ถืกดอกค่ะ เสียดายค่ะ เฮาก็ซื้อน้อยๆ พอได้ฟัง เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ พอจะทุ่มหนักๆ คันเฮาฮู้เฮาก็ทุ่มหนักๆ ก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะ คันฮู้ก็คงจะรวยกันทุกคนเนาะค่ะ ฮู้ว่ามันจะออกตัวใด อันนี้บ่มีผู้ใดฮู้เนาะค่ะ เฮาก็ซื้อไป มันเป็นแค่แนวทางซื่อๆ ค่ะ ซื้อไป ผู้ใดมีดวงก็จะถืกดี ผู้ใดบ่มีดวงก็ซื้อปานใดก็บ่ค่อยถืกเด้อค่ะ แล้วขึ้นอยู่กับดวงอยู่เด้อค่ะ คันดวงเฮากำลังมา ซื้อจั่งใดมันก็ถืกค่ะ เขาเจ้าว่าดอกว่า ถ้าดวงมานี่ ซื้อจั่งใดก็ถืก แต่ช่วงใดดวงเฮาบ่มีนั่น มันก็ถืกยากว่าซั่นว่า แม่ตุ๋ยก็บ่ฮู้ เขาเจ้าเว้าเนาะค่ะ คำภาษาพื้นบ้านเฮาค่ะ เขาเจ้าคุยกันสู่กัน ก็ซื้อพอได้ฟังเนาะค่ะ ซื้อหลายคันมันออกมามันบ่แม่น เฮาก็สิหมดทุนหลายเนาะค่ะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป ซื้อน้อยๆ 5 บาท 10 บาท ถ้าเฮาถืกเฮาก็ค่อยหยับขึ้นไปค่ะ กะว่าเฮาได้ทุนซะก่อนนะ คันเฮาเล่นเป็นค่ะ คันเฮาไปทุ่มหนักๆ ทีเดียวก็ เฮาก็บ่ได้เล่นอีกต่อไป <laughs> เฮาซื้อ เฮาต้องซื้อให้มันเป็นค่ะ เอาค่ะ ปู่สามเงาก็สรุปเลขเพิ่นเด้อค่ะ ก็มีให้วิ่งบนล่าง วิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งบนก็ 6 วิ่งล่างก็ 2 เด่น 3 จับคู่เลขสามตัว 238 836 039 ตัวรองก็ 248 446 049 สองตัวบนก็ 38 36 39 ล่าง 12 14 40 ค่ะ เลขเพิ่นก็มีแค่นี้เด้อค่ะ ให้เอฟซีโชคดีกับปู่สามเงานะคะ